ครับผมมื้อนี้เฮาก็
มันนี่นะ
ในเวลาทอดแล้วครับผม นี่เบิ่งโต นี่ครับ นี่ครับทอดครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองครับ นี่ครับโอ้สุดยอดครับก็ได้ปลาขี้เงี้ยมาแต่อันงวดก่อนครับมาผสมกันครับ เบิ่งครับทอดแล้วมากินเขานำกันครับผม นี่กูเบิ่งถ่ายที่งาน นี่ปลากาครับปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวทอดแล้วมาเบิ่งอีกทีนะครับผมกะ ในเวลาเมนูตอนบ่ายสองนะครับผมกะหาปลามาเฮ็ดกินตอนบ่ายนะครับมาเบิ่งกันเมนูเฮากับตำบักรุงครับจะเป็นตาแซ่บส่ำใดครับ
ขี่มอไซค์นั่งขึ้นไปหันฝนตกไปเหยียบมันย้อนลบมาเปลี่ยนสุด
เออว่าเห็นฝนนั่นน่ะมันฝนตกน้อยเดียวมัน
เอารถ รถไปเอาปิกอัพมาเนี่ยว่าเอามาห่างกันเด้อ รถไถจะมาเกตให้มันก็เลยไป
ครับผมมาครับ
กับรถไถ
ตำบักหุ่งเผ็ดๆครับผม
พักมึงพวกนี้มากเลย
สุดยอดครับผม แต่แซ่บครับ
ไม่ได้ไปดอกเขามาแล้วพุ่นเออดีคือกันนะ
<laughs> พอดีเองว่ะ
อืม
อืมโอ้ปลามันแข็งเลย
ยังหรอ
ไปเงี้ย
ยังมัน
อืม
วางแล้ว
กลางมัน
มา
มาแปลก
มันมากิน
นะ
สุดยอดได้ผ่านเนี่ยมาครับผม มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องไอ้ยักษ์มาเด้อครับผมไอ้ที่ว่าบ่ได้ได้แล้วครับมื้อนี้ ที่ว่าบ่ได้เด้เออ ฝากเป็นกำลังใจได้เด้อ พี่เบิ่งปลาผมเนี่ยนี่นี่เบิ่งเนี่ยครับผมนี่ตัวปลาครับผมพี่พี่ครับ
นะ
โอ้ยหาปลาอยู่ในกินปลาผมกับตรามมะหุงอร่อยอร่อย
เออเอามานะเอาบวงมาหน่อยก่อน แม่นอยู่
จำนวนปลา ไปจังได๋เฮาทอดได้อุ้ยปลา
ลมทุกปลาจะแง่งหน่อยฮะ
หวาน โอ้ยกินอยู่ด้วยไอ้ตัวใหญ่ไว้กินมา ตาบกบแบบ
วันอาทิตย์ว่าจัง มีเวลาหาเพียอีกหลาย
ว่าเหมือนมันผ่าด้วย
นี่ เซ่เล่นนี่ครับ
อืม
อืมหลายครับมัน
อืม
ท่านที่ไปม่วนนะมันกินนะ
ก็ก็สิงาม
กี่กันเดือนบ่
อืม ท่านปรากฏจะได้
ไปกูจะได้กินเดือน
ฝนตก
มันเอา มันหลายมันหลาย มันไปมันแปลก ไม่ฝนฝนตกหมดแล้วมันแปลกมันเหมือนร้อนเข้าไป
บ่มันนี่ไหม มันไปเอาอยู่ไทยเองเดือน
นี่เพื่อน
กี่กันเดือน
อืมเขาพูดไป
เดี๋ยวแข็งเลย เงียงมัน
เออกินหนามัน
เงียงมัน เงียงปลากี่เงียงโม่แข็งที่หายมันหินเลย
แข็ง
บ่มันงามหินอยู่เขาอ่ะ
บอกว่า
ปลานกเขา
อืม
อืมปลาบะ
ต้นเดียว
เออนั่นแหละ
บาปบาปอยู่
เสียบเลย ฮะเออเออ
บาปมันเลยหลายกว่านี้
นะครับ ผลงานครับ
มือโอ้
จาก เอาบ่ไม่ใช่บ่
เดี๋ยว
เอาสิ
ตอบไอ้ตอบแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้
อืม
ก็ได้ ใช่ก็รถดีๆนะ เอาไปหาข้าวหมากขาย มันกรอบเช่นเดียว
เขาไปเองครับซ้ำครับ
กีฬา
อืม
มือประหยัดน้ำมันของอยู่ดีก็บ่บ่ประหยัดแต่มันแห้ง มันแห้ง
เรื่องว่าจะรูปเข้าไป ปิ้งปิ้งปิ้ง เจ้าสปอร์ตมีอยู่คง
เจ้าแอดว่า
หอมดีฮะ
น้องแพรก็อิ่มไหวปะ บอก
มันจะไม่แห้งกูกูอยู่บ่ของกูบ่ไม่แห้ง
อืม
บ่แห้ง บ่ได้เกินมา
มันสิลืมง่ายลืมได้
เราลืม
ผมว่าเรื่อง
อืม
เงินเงินหลายผลเราก็เลยลืม
ว่า
อันนี้เขาต้องกันผม
อย่าลืมเด้อ
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อคลิป สวัสดีครับผม
มันต้อง